มาติดตามคู่ตกค้างศึกวันวิชัยครับรายการเงินล้านครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับเมื่อพฤหัสบดีที่ 6 ตุลาคม 59 ครับโดยโปรโมเตอร์มิตรนครสุเมธซื่อสตบงกฎจัดฉลอง birthday ตัวเองอย่างยิ่งใหญ่นะครับยอดเก็บได้ 1,547,900 บาทต่างชาติ 184 คนครับ มาดูศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับพบกับทางด้านของเพชรศิลาช.สามพี่น้อง มวยคู่นี้ศักดิ์สิทธิ์ต่อน้ำหนักให้กับเพชรศิลา1 ปอนด์นะครับเพชรศิลามาแทนครับ มาแทนแต่ก็รู้ตัวครับ เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งครับศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมาได้ครับนี่เป็นยกที่3ครับปล่อยตัวมานี่ศักดิ์สิทธิ์ต่อ 3-2 ครับ ไพฑูรย์กบกลางครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที เพชรศิลาช.สามพี่น้องหรือว่าศิลาเพชรพรวารินเดิมนะครับ หรือว่าศิลาเพชรสอสุรเดชก็คนเดียวกันครับ ศักดิ์สิทธิ์ก็ศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์นำขบวน ศักดิ์สิทธิ์ลูกเจ้าแม่ไซทองครับ แล้วก็ เปลี่ยนสีเสื้อมาเป็นต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์ฟันศอกขวามาแทงเข่าขวาครับ เสียเปรียบช่วงเล็กน้อยนะครับศักดิ์สิทธิ์ แข้งซ้ายครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับโอ้โหเจอซ้ายของเพชรศิลาครับ เสียบขวาครับศักดิ์สิทธิ์ ตีซ้ายมาแทงขวาไปครับ นักชกจาก สุรินทร์นะครับศักดิ์สิทธิ์ซ้อมอยู่บุรีรัมย์ครับ ส่วนเพชรศิลาก็ทางฝั่งภาคตะวันออกครับ ระยองครับเสียบมาเสียบคืน เสียบไม่ได้ก็ไล่ขาคู่ต่อสู้ไว้ก่อนครับ คือทำคู่ต่อสู้ไม่ได้ก็ต้องป้องกันนะครับ แข้งขวาเกี่ยวเกี่ยวแม่เกี่ยวแล้วปล่อยครับ แม่ขยับแทงขวาครับเพชรศิลา แล้วก็ไล่ขาไว้ มวยศึกวันมิตรชัยวันนั้นนี่ต้องบอกว่าสนุกทุกคู่นะครับ ก็เรียกว่าได้สาดเงินสู้กันสนุกเลยครับแทงเข่าซ้ายหมดยกที่3ครับ จบได้สวยครับเพชรศิลาครับ ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับ เดินเร็วขึ้นแหละครับศักดิ์สิทธิ์ ยก4นี่เพชรศิลาเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับกลับมาต่อ 5-2 ครับ นี่แหละครับมวยสนุกพลิกไปพลิกมา ไม่นิ่งครับราคาครับไม่มีหมวนเดียวจบอุ้ย ถีบเจอแข้งซ้าย แข้งซ้ายครับเพชรศิลาครับเตะสวยครับ ศักดิ์สิทธิ์ รัดตีเข่าขวาเจอเข่าซ้ายของเพชรศิลา เอาละครับ ชวนทะเลาะในครับเพชรศิลาจะขวางครับศักดิ์สิทธิ์จะคล้อง แทงขวาครับ เพชรศิลาซ้ายศักดิ์สิทธิ์ขวาครับ ขวางดีตีได้ครับเพชรศิลามีเหลี่ยมมาอ้าวแล้วก็กระทุ้งเข่าเอาเจอศอกครับ ศอกซ้ายศอกขวาแล้วเจอแข้งซ้ายครับมาหลายอย่างครับ สู้ในครับตีเข่าขวาไป มีเหลี่ยมตัวมาช่วยครับ ลุกขึ้นมา ของต่อครับศักดิ์สิทธิ์ โอ้นี่ครับ มั่นใจในสภาพร่างกายครับ จับดีแล้วก็ตีได้อีกที่มาเสียบขวาครับโอ้มวยตัวเล็กกระชากตัวใหญ่ลงมาตีครับ โน้มลงมาตีครับ ฟันศอกขวาครับเพชรศิลา ตั้งแขนแทงเข่าไว้แทงขวาครับเสียบซ้ายเจอเข่าซ้ายของเพชรศิลา ศักดิ์สิทธิ์ขวาครับอ้าวแทงซ้ายเจอเหลี่ยมของศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว เด้งตีซ้ายครับศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยครับตีไม่ได้ก็ไล่ขาครับดูครับ มาเร่งเอาชุดนี้ชุดใหญ่ๆเลยฮะ สู้ในต่อโอ้กลายเป็นศักดิ์สิทธิ์ชวนทะเลาะในครับ เอาแข้งซ้ายของเพชรศิลาครับต้องออกเยอะๆหน่อยครับเพชรศิลา มันซ้ายเจอซ้ายแหละครับ แทงขวามาครับ คือมวยซ้ายก็ไม่อยากจะเจอซ้ายด้วยกันแหละครับคือชกกับมวยขวาจะง่ายกว่าครับซ้าย เสียหลักอีกโอ้โห ไปกันใหญ่ครับ เสียหายครับเพชรศิลาครับ ถีบไปครับศักดิ์สิทธิ์ไม่เดินแล้วครับพอใจได้ผลงานแล้วครับ พอเร่งแล้วก็ทำได้ดีครับ กรรมการแยกมาครับเพชรศิลาลุยต่อ แล้วครับซ้ายแต่ว่านี่แหละครับ ต้องเดินแล้วครับ ต้องเร่งหน่อยแล้วครับเพชรศิลา หมดยกที่4ครับโอ้โหฉลุยเลยครับยกเดียวครับ ศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์30ช่วงตัวนะครับต้องมีแน่นอนแหละครับ ว่ากันต่อครับ ว่ากันต่อครับ แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์นี่พยายามรวบเผาเวลาโอ้แต่ว่าแหมหน้าผากทั้งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เพชรศิลาต้องใช้แชมพูกู๊ดแฮร์ครับ แหมไปเยอะเหลือเกินครับอายุยังไม่เท่าไหร่ครับ มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะผมขาดหลุดร่วงนี่ต้องแชมพูกุดแฮเลยครับแม่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งต้องใช้เลยครับเพชรศิลาก็ไปเยอะละ หลายแสนละยังไม่ถึงล้านก็ตาม โอ้เร่งไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้ทางด้านของ เพชรศิลาชสามพี่น้องครับ ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ทำครับเพชรศิลาก็ไม่เข้า ก็ขยับ เพื่อไม่ให้ น่าเกลียดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็แหมระบบป้องกันของศักดิ์สิทธิ์ดีซะแล้วครับ รอคอยเวลาแล้วครับ หมดยกสุดท้ายพอดีเลย จังหวะถีบครับ ก็ไม่มีปัญหาด้วยประการทั้งปวงนะครับ49 ต่อ 47 3 เสียงเลยครับ นรินทร์ผ่องหิรัญจิรวัฒน์อินเอี่ยมและก็วรศักดิ์ภักดีคำครับ ศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์ครับได้รับการชูมือครับเหนือเพชรศิลาชสามพี่น้องย้ำชัยได้อีกครั้งหนึ่ง